สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเที่ยวทะเลเด้อ ฮะ อ๋อ ได้ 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 ทะเล ทะเลสวยมาก นี่ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ หลังใหญ่มาก โอ้ย ไอ้ยา จอด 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 นี่เด็กๆ เล่นน้ำ สระว่ายน้ำใหญ่ ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นด้วย ทะเล นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ห้องก็จะเป็นห้องพักผ่อนนะ สวย เป็นลานจอดรถ อันนี้สระเด็ก สระเด็กจิ๋วๆ สระว่ายน้ำยาว ห้องนั่งเล่น ประมาณนี้ แล้วก็เดินเข้ามาข้างใน สวยมาก นี่ก็จะเป็นทางขึ้นห้องนอน ฝั่งนี้ ห้องกว้าง เติมลมให้น้องแหน่
ลูกตู่ไปไหน ลูกตู่อยู่
จัก บ่เห็นได้
มาแล้ว ห้องรถ
อ๋อ ลุงตู่ โอ้ ว้าว ลุงตู่
ลุงตู่นี่
แล้วเบิ่งไปเอิ้นละก่อนค่ะ บรรยากาศดี ไปใช้เลย จะเอานี่ไปสูบลมก่อน บ่เห็น เด็กเล่นน้ำ เป็นประมาณนี้ หุยผูไงแอตติน ว้าว นี่นะคะดูหรูหรามาก แอตตันระวังนะ บ้านหลังใหญ่มาก สองชั้น แอตตันระวังนะ ดูเด็กๆเล่นดูเด็กๆเล่นน้ำ เซ็ต นี่จะเป็นบ้าน นี่จะเป็น ห้องรับแขกรับประทานเนาะ ห้องใหญ่มาก นั่นคือจะเป็นทีวี ดูรอบๆ สวยมาก <laughs>
อะไรนะ
<laughs> ตอนนี้ก็อัดคลิป 11 โมงก็กำลังแดดจ้าเนาะ แต่ก็เด็กๆเล่นน้ำ เป็นที่นั่งพักผ่อน นะ สวยมาก ทะเลก็สวย บ้านก็สวย สระว่ายน้ำก็ น่าเล่นมาก ใส่พวงแขนไว้อะตั้นเออ นั่นแหละ
นิ่งวางไว้ จับไว้จับไว้ นิ่มจับให้หน่อย เอาโดดขึ้นหน่อย จับไว้นะ นิ่มไปขึ้น
ระวังนะ <laughs> อุ้ยร้อนเท้า ร้อนเท้าร้อนเท้า นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนนะ ห้องนอน ห้องนอนก็จะเป็นอย่างนี้ ใหญ่มาก ห้องนอน นอนได้หลายๆคนเลยห้องนอน ห้องใหญ่มาก อันจะเป็นห้องครัว นี่กำลังจะ เตาย่าง เตรียมเตาย่าง มีสระเล็กๆด้วย มีสองฝั่ง ก็ อันนี้เป็นทางขึ้น ไป มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวเด้อประจวบประจวบ แอตตันเอานั่นแหละดีแล้วหมอแล้ว มามามาพี่น้องมา มาพักผ่อนนานๆทีเนาะ แอตตันไม่ไปฝั่งนั้นแอตตันมาฝั่งนี้ ตอนเย็นบรรยากาศดีดีพี่น้อง บนระเบียง บ้านใหญ่มาก
ว้าว อุ่นมากเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้วเมฟ เต็ม เราเอาโบนัสมาวางตรงกลางเลย
มีเครื่องเล่นตัวกระทิงด้วย เอาไหนอาตันเอาไหน ไปแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจีมาลงอีกทีหนึ่งตอนแรกเนาะบ๊ายบาย